สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยที่ห้องเรียนครูพลอยนะคะ วันนี้ครูพลอยจะพาเด็กๆไปเรียนหน่วยสัตว์น่ารักค่ะ แต่ว่าเราอยู่อนุบาล2เราจะได้เรียนเรื่องสัตว์น้ำนั่นเอง พอเราขึ้นอนุบาล3เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง แต่วันนี้ครูพลอยก็จะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับสัตว์น่ารัก แล้วก็เจาะจงไปที่สัตว์น้ำนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วันนี้ครูพลอยก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ1เพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
Hey hey yo yippee hey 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 yo yippee hey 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 yo yippee hey hey yo yippee hey yo. เจ้ามาที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า puppy P U P P Y P U P P Y P U P P Y พวกเราเรียกมันว่า puppy
แมวเมียวที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า kitten K I T T E N K I T T E N K I T T E N พวกเราเรียกมันว่า kitten
Hey hey yo yippee hey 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 yo yippee hey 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 yo yippee hey hey yo yippee hey yo.
กระต่ายน้อยที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า bunny B U N N Y B U N N Y B U N N Y พวกเราเรียกมันว่า bunny
ไก่น้อยที่เด็กตัวเล็กอยู่ พวกเราเรียกมันว่า chick ละ C H I C K C H I C K C H I C K พวกเราเรียกมันว่า chick จ้ะ
เย่ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงลูกสัตว์ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ค่ะ ประเภทของสัตว์ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นได้รอบบ้าน ตามป่าเขา ในน้ำ สัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไป รวมถึงการกิน การอยู่อาศัย สัตว์จะมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูพลอยยกตัวอย่างมาให้ 3 ประเภทค่ะ 1. สัตว์บก สัตว์บกคือสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนบก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว เป็นต้นค่ะ 2. สัตว์น้ำ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ และมีวงจรชีวิตที่จะอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ ปลาหมึก เป็นต้น 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ เช่น กบ เต่า จระเข้ หอยทากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสัตว์ปีกแล้วก็แมลงที่เราพบบ่อย สัตว์ปีกจึงเป็นสัตว์ที่เราเนี่ยคุ้นเคยมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ตัวที่1เลย ไก่ค่ะ ตัวที่ 2 นกแก้วจะเจอได้ในกรงเพราะว่าเราจะนิยมเลี้ยงเพราะว่าเขามีสีสันที่สวยงามนั่นเองค่ะ 3. นกพิราบ 4. ผีเสื้อ และตัวสุดท้ายที่เรามักจะพบบ่อยนะคะ คือแมลงปอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าเรื่องของระดับชั้นอนุบาล2ของเรานะคะ ที่จะเรียนเจาะจงก็คือสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ สัตว์น้ำนะคะจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจะมีวงจรชีวิตที่อยู่ในน้ำมีทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม ถ้าเป็นสัตว์น้ำที่เด็กๆเลี้ยงนะคะที่บ้าน อาหารของเขาก็คือเป็นอาหารเม็ด แต่ถ้าเป็นสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ อาหารของเขาจะเป็นพวกไรน้ำสาหร่าย หรือสัตว์เล็กๆต่างๆนะคะ ที่จะตัวเล็กกว่า สัตว์น้ำประเภทแรกนะคะก็คือสัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำจืดเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ บ่อ คลอง น้ำตก หรือว่าจะเป็นแหล่งน้ำอื่นๆ ที่เป็นแหล่งน้ำจืด เช่น ปู ปลานิล ปลาดุก ปลาช่อน เป็นต้นค่ะ สัตว์น้ำประเภทที่ 2 คือสัตว์น้ำเค็มค่ะ สัตว์น้ำเค็มเนี่ยจะอาศัยอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทร เช่น ปลาหมึก ปลาการ์ตูน ปลาดาว ปลาฉลาม เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์นั่นเองค่ะ สัตว์บางชนิดที่เราเลี้ยงเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง เราไม่สามารถที่จะคาดเดาอารมณ์เขาได้นะคะ เด็กๆจะต้องคอยระมัดระวังด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ค่ะ เมื่อเด็กๆเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้ว เด็กๆก็ต้องเลี้ยงด้วยความรัก เอาใจใส่ คอยให้อาหารเขา แล้วก็ไม่รังแกสัตว์นะคะ ต่อให้จะเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงหรือว่าสัตว์ที่เราไม่ได้เลี้ยงก็ตาม เด็กๆห้ามรังแกสัตว์เด็ดขาดเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของครูพลอยเกี่ยวกับสัตว์น้ำก็ได้จบลงแค่นี้ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้เรื่องสัตว์ต่อนะคะ เรามาเจอกันในห้องเรียนแล้วคุณครูจะมีใบงานให้ทำให้ระบายสี แล้วคุณครูก็จะมีให้พับกระดาษด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครูพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย